สวัสดีครับป๋าจอร์จอินดี้โอ้โหวันนี้เรามาเจอร้านกาแฟอยู่ใกล้โรงแรมที่เราพักเองเนี่ย นี่โรงแรมที่เราพัก โอ้นี่โรงแรมที่เราพัก จันเอ๊พามานั่งชมวิวนะครับผมโอ้โหไม่ธรรมดา เออบรรยากาศใช้ได้จะได้ เช้าเช้าอันสดใสนะครับเดี๋ยวเราพาเพื่อนๆดูรีวิวร้านกาแฟนะ นี่ pi pi Coffee เห็นไหมบรรยากาศโอ้ นี่ร้านกาแฟนะครับท่าน โอ้ โอ้บรรยากาศดีบรรยากาศดี นี่ก็เป็นโดม ที่นั่งองแอร์ มีโต๊ะให้ลูกค้า โอเคเลย แล้วก็บรรยากาศรอบนอก นี่ก็เป็นซุ้มกาแฟ นี่นี่นี่ ชมบรรยากาศร้านหน่อยชมบรรยากาศร้านหน่อยอู้ สวยงามสวยงาม ชื่อ Pi Coffee ร้านกาแฟเนี่ย สวยงามสวยงามนี่นี่ บรรยากาศ ที่นั่งเคาน์เตอร์ โอ้ เราก็ออกไปจากโรงแรมนะครับ แล้วก็เดินมาที่ร้านกาแฟอยู่ใกล้ๆเอง บรรยากาศ สวยงามสวยงาม Pi Coffee เออว่ะ อืม โอ้นี่ด้านหน้านี่หมู่บ้าน หมู่บ้านหมู่บ้าน Pi Coffee ร้านกาแฟ มุมนี้เป็นซอยเข้ามาในโรงแรม เออเขาทำรั้วรั้วธรรมชาติ นะ อืม เออว่ะ เก๋ไก๋ดี อืม ติดกับโรงแรมครับผม ก็มีพวกไม้ล้อม จัดสวนปลูกต้นไม้ อืม บรรยากาศโอเคอยู่นะ โอ้นี่ พุ่มไม้นี่ล้อมไปถึงหลังคาเลยเนี่ย เออว่ะ อืม สวยงามสวยงาม อืม เออ ซุ้มกาแฟ Pi Coffee ชื่อร้านนี่ เอ๊ไม้ล้อมเนี่ย ต้นอะไรเพื่อนๆดูเองครับผม เขาจัดแบบ แบบอะไรนะแบบโรมันเหรอนี่ นะน้ำพุ โอ้ บรรยากาศโอเค อืมโอเคอยู่นะ คิดกูดี Pi Coffee นี่โอ้โหเกือบจนเป็ดนะครับผม เป็ดเลยนะ นี่ก็ตายน้อย สุดยอดสุดยอด ธรรมชาติธรรมชาติ เดินรีวิวไปเรื่อยๆเออว่ะ เออวันนี้บรรยากาศของร้าน โอเค แล้วก็จะเป็นซุ้มไม้ไผ่เหรอ ซุ้มไม้ไผ่ นี่อะไรโซนห้องน้ำเอ๊ะ โอ้ที่ห้องน้ำ นี่จุ่มห้องน้ำกันนะ อืม อืม ห้องน้ำ เออ นี่ อยู่ติดกับโรงแรมนะฮะ Pi Coffee อยู่ติดกับโรงแรม อยู่ติดกับโรงแรมเอ่อ L Hotel แอล ทู Hotel แอล ทู Hotel นี่โรงแรมที่เราพัก แอล ทู Hotel นี่รถป๋าจอห์นนี่จอดอยู่ มุมนี้ก็จะเป็นโรงแรม น้องก็มาเสิร์ฟแล้ว น้องก็มาเสิร์ฟแล้ว Pi Coffee Pi Coffee โอ้ งั้นเดี๋ยวเราดูบิลนะครับแค่ละเท่าไหร่ ฉันเอ๊ะ ร้อยยี่แค่ละหกสิบบาทนะฮะ นี่โลโก้ Pi Coffee พาย พี ไอ สวยงามสวยงามบรรยากาศ ฉันเอ๊ะ โอเค สวยงามตามท้องเรื่อง